5 ปัญหาสุดฮิตที่ทำให้ธุรกิจหันมาเลือกใช้ ERP 1 คือข้อมูลกระจัดกระจาย การใช้ ERP นะคะ จะรวมข้อมูลทั้งหมดอยู่ในระบบเดียวกัน ไม่ว่าจะทำการแชร์หรือว่าเข้าถึงข้อมูลเนี่ยก็จะทำได้อย่างสะดวกรวดเร็ว แล้วก็ง่ายมากขึ้น 2 ก็คือปัญหาของการจัดการสต็อกแล้วก็จัดการคลังสินค้า การใช้ ERP นะคะก็จะเข้ามาช่วยในการติดตามคลังสินค้า สามารถเช็คสต็อกได้แบบเรียลไทม์สั่งซื้อสินค้าได้อย่างถูกต้อง ลดปัญหาความผิดพลาดแล้วก็ป้องกันสินค้าหมดสต็อกนั่นเองค่ะ 3 ค่ะก็คือการจัดการเรื่องเงินทองที่น่าปวดหัว การใช้ ERP นะคะก็จะเข้ามาช่วยในการติดตามงบการเงิน เช็คสถานะทางการเงินได้แบบทันที แล้วก็สามารถทำรายงานทางการเงินได้อย่างง่ายดายค่ะ 4 ปัญหาการสื่อสารที่ไม่เคลียร์ การที่เราใช้ ERP นะคะก็จะช่วยให้ข้อมูลแล้วก็กระบวนการต่างๆนะคะ ถูกเชื่อมโยงอยู่ในระบบเดียวกันทำให้ทุกแผนกนะคะทำงานร่วมกันได้ดีมากยิ่งขึ้น เพราะทุกคนสามารถเข้าถึงข้อมูลที่จำเป็นได้นั่นเองค่ะ 5 ข้อมูลไม่พอไม่รู้จะตัดสินใจยังไง ERP นะคะจะช่วยให้การตัดสินใจเป็นไปอย่างรวดเร็ว แล้วก็มีประสิทธิภาพค่ะ เพราะว่าจะทำการสรุปข้อมูลที่เป็นประโยชน์เพื่อนำมาใช้ประกอบการตัดสินใจได้ง่ายขึ้น พูดง่ายๆนะคะ ERP ก็คือเข้ามาช่วยจัดระเบียบทุกอย่างในองค์กรให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น ลดปัญหาที่ทำให้ธุรกิจเดินหน้าช้าลง ถ้าใครอยากรู้เรื่อง ERP อย่าลืมกดหัวใจแล้วก็กดติดตามช่อง Bluebik แล้วมาอิน ERP ไปกับ Innoviz ด้วยกันนะคะ